กับสวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 9 นะครับเดือนธันวาคม ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเรา และอวยพรพระวจนะของพระองค์ที่เราจะอ่านในวันนี้จากพระธรรมสดุดี บทที่ 119 ข้อที่ 96 จนกระทั่งถึง 104 หัวข้อวันนี้ผมจะตั้งว่าเมื่อข้ารักและภาวนาพระวจนะของพระเจ้าผู้เขียน ได้พรรณนาถึง ชีวิตของ ท่านเองที่รักและนำพระวจนะ นั้นมาภาวนา ชีวิตเรานะครับถ้าเราจะรัก ใครหรือรักสิ่งใด เรานักจะคิดถึง ใครครวญถึง ภาวนาถึง ถ้าเรารักพระเจ้ารักพระเยซู ใจของเราความคิดของเราก็จะผูกพันคิดถึงนะครับพระองค์เสมอ เหมือนอย่างที่เราเอง นะครับเคยมีประสบการณ์กับ รักผู้หญิงคนหนึ่งคนใดเรามักจะคิดถึง ผู้หญิงคนนั้นพูดถึงผู้หญิงคนนั้นเสมอ นั่นคือสิ่งเดียวกันเมื่อพระวจนะของพระเจ้า เป็นคำภาวนาของเรา แล้วเนี่ยสิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับเรานี้มีทั้งหมด ได้สามารถสรุปได้6ข้ออย่างน้อย 1ครับข้าจะฉลาดกว่าศัตรู 2ข้าฉลาดกว่าครู 3ข้าจะเข้าใจมากกว่าผู้สูงอายุ 4ข้าเข้าใจมากกว่าผู้อาวุโส 5ข้า ล้างเท้าของข้าจากความชั่ว และประการสุดท้ายข้ามีความเข้าใจ นะครับทั้งหมดเหล่านี้เราจะสังเกตเห็นได้เห็นถึงลักษณะ ที่ผู้เขียนพูดถึง ผล นะครับของการที่เรา รักและนำพระวจนะ มาใคร่ครวญภาวนานั้น สิ่งพระพรที่เราจะได้รับนั้นเราสามารถที่จะพูดได้ก็คือความฉลาด ความเข้าใจ ถ้าพระคัมภีร์จะพูดถึงความเข้าใจความฉลาดความเข้าใจความฉลาดกว่าศัตรู ฉลาดกว่าครูเข้าใจมากกว่าผู้สูงอายุ นะครับ และก็ความเข้าใจมากกว่าผู้อาวุโส แล้วช่วยเราล้างเท้าเราจากความชั่ว แล้วทำให้เรามีความเข้าใจทั้งหมดเหล่านี้พูดไปในแนวทางเดียวกันก็คือพระวจนะนำสติปัญญาความรู้ ความเข้าใจแต่เป็นความเข้าใจไม่ใช่ฝ่ายโลกแต่เป็นทางด้านฝ่ายวิญญาณจิต นะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นศัตรู เราเองพระคัมภีร์กำลังบอกเป็นนัยยะให้เรารู้ว่าศัตรูเราที่เรามีอยู่ทางฝ่ายวิญญาณเราฉลาดมาก แต่ว่าเราสามารถฉลาดกว่าศัตรูได้ นะครับโดยอาศัย พระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าช่วยเราฉลาดกว่าศัตรูเพื่อศัตรูจะไม่สามารถที่จะทำร้าย และทำลายชีวิตของเรา ฉลาดกว่าครู เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูมีความคิดสติปัญญา นะครับทางฝ่ายโลกไม่จำเป็นว่าจะ เป็นหลักประกันว่าเขาจะมีความสติปัญญาความฉลาดฝ่ายวิญญาณ เท่ากับพวกเราที่เป็นคริสเตียน นะครับอันนี้ ความเข้าใจในข้อที่3มากกว่าผู้สูงอายุประสบการณ์ นะครับ ของ มนุษย์ ที่ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆไม่ใช่เป็นหลักประกันเสมอไปว่าเขาจะมีความเข้าใจ ในฝ่ายวิญญาณมากกว่า นะพวกเราซึ่งเป็นคนที่อาวุโสน้อยกว่าอายุน้อยกว่า ครับ อันนั้นเป็นภาพที่ เราได้เรียนรู้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พระวจนะของพระเจ้าเมื่อนำมาใคร่ครวญจะช่วยเรา ที่จะดำเนินชีวิตอย่างฉลาด คือล้างเท้าเราจากความชั่ว จะไม่ให้ นะ เราเองจะมีความเข้าใจ ที่เราจะไม่เดินหรือใช้เท้าของเราเดินไป ในทางของความชั่วหรือปฏิบัติดำเนินชีวิตในความชั่ว นะครับเพราะเราทำไมครับ เพราะเรามี ความเข้าใจมีพระวจนะของพระเจ้าที่จะคอยบอก คอยสอนเรานะ ทั้งหมดเหล่านี้พระคัมภีร์จะเน้นถึงเรื่องของความฉลาด เน้นถึงความเข้าใจ ถ้าเราอยากจะ มีพระพรหรือได้พระพรทั้งสองสิ่งนี้ ในความเข้าใจและความฉลาดฝ่ายวิญญาณ เราจะต้องนำพระวจนะรักพระวจนะและนำพระวจนะนั้นมาใคร่ครวญภาวนาในชีวิตของพวกเรา นะ ขอพระเจ้าอวยพรและช่วยเราที่เราจะมีหัวใจ เช่นนี้คือรักพระวจนะของพระองค์และนำพระวจนะนั้น บางข้อบางตอนบางประโยชน์ บางคำ มาคิด มาใคร่ครวญ ภาวนา ไม่เพียงแต่เราอ่านแล้วผ่านจบไป นะครับขอบพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับเราและอวยพรพวกเรา และพระคำของพระองค์วันนี้